สปอยด่วนวันพันแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 141 ไซตามะร่างเทพวันพันแมนต้นฉบับหรือวันพันแมนฉบับอาจารย์วันหายไปถึง 3 เดือนด้วยกัน วันนี้โผล่มาแล้ว และตอนใหม่ก็มาแล้วในตอนที่ 141 เนื้อหาในตอนนี้จะเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆ คนรอติดตามกันอยู่ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มตอนนี้มาจีนอสกำลังช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดร.คุเซโนะถูกเล่นงานไป อาการไม่สู้ดีนะ แถมด้านหน้าของจีนอสยังมีไซบอร์กถึง 3 ตัวที่กำลังประจันหน้ากับจีนอสอยู่ ดูท่าทางจะแข็งแกร่งมาก และจีนอสเองก็เริ่มระเบิดพลังในการต่อสู้กับไซบอร์กเหล่านั้น และไม่นานนักจีนอสก็เปิดโหมดการต่อสู้อีกครั้ง การต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนจีนอสจะใช้พลังมากขึ้น เหมือนกับว่าจีนอสไม่สนใจแล้วว่าพลังของตัวเองจะหมด บวกกับความโกรธที่เห็นดร.คุเซโนะถูกทำร้าย ความสามารถของจีนอสมันเพิ่มขึ้นมาก การต่อสู้ระหว่างจีนอสกับหุ่นยนต์เหล่านี้มันเป็นไปอย่างสูสี จีนอสสามารถโจมตีหุ่นยนต์ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของมันจะมีมากนักทำให้จีนอสทำอะไรไม่ได้เลย แต่สุดท้ายแล้วจีนอสก็พลาดท่าโดนอัดไปหนึ่งหมัด นี่เป็นหน้าตาของไซบอร์กที่มาจัดการกับจีนอสครับ มี 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรก ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 ครับผม หุ่นยนต์เหล่านี้น่าจะมีความแข็งแกร่งมาก และอาจจะมาจากองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยครับ ภัยพิบัติของพวกมันอยู่ในระดับมังกร การที่จีนอสต่อสู้กับภัยพิบัติระดับมังกรถึง 3 ตัวพร้อมกันเนี่ยลำบากอย่างแน่นอน ตัวชาร์จพลังของจีนอสมันมีอย่างเหลือเฟือทำให้จีนอสพร้อมที่จะต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง และการต่อสู้มันก็เป็นไปอย่างดุเดือดอีกครั้ง จีนอสไม่ลดละในการต่อสู้เลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ร่างกายของจีนอสมันถูกอัปเดตในเรื่องของการต่อสู้สูงมากณเวลานี้ ความเร็วของจีนอสมันมีมากขึ้น ด้วยความเร็วของจีนอสณเวลานี้การต่อสู้กับภัยพิบัติระดับมังกรไม่ใช่เรื่องยากเลย และจีนอสก็ยังมีลูกเล่นอื่นด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือมีอาวุธลับในการโจมตีภัยพิบัติระดับมังกรที่เป็นไซบอร์กตัวนี้ด้วย การต่อสู้มันเป็นไปอย่างสูสีกับกลายเป็นจีนอสที่มีความได้เปรียบจากอาวุธต่างๆที่จีนอสอัปเดตมา หุ่นยนต์ไซบอร์กภัยพิบัติระดับมังกรเริ่มจะรู้เลยว่าการต่อสู้กับจีนอสตัวต่อตัวมันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ หลังจากนั้นไซบอร์กทั้ง 3 ตัวก็เริ่มการโจมตีพร้อมกันลุมใส่จีนอสโคตรเก่งเลยนะจีนอสในเวลานี้ การโจมตีของไซบอร์กทั้ง 3 ตัวมีลักษณะการโจมตีที่แตกต่างกันทำให้จีนอสรับมือได้ยาก และการโจมตีพร้อมกันของพวกมันนั้นทำให้จีนอสตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่จีนอสก็ยังสามารถรับมือได้ในระยะหนึ่ง จีนอสไม่เพียงแค่ตั้งรับอย่างเดียวเท่านั้น จีนอสยังหาโอกาสในการโจมตีสวนกลับ และมันก็สำเร็จในหลาย ๆ ครั้ง มาถึงเวลานี้สังเกตเห็นเลยว่าจีนอสเก่งขึ้นมาก รับมือกับภัยพิบัติระดับมังกรถึง 3 ตัวพร้อมกัน แถมยังต่อสู้ได้อย่างสูสี จีนอสถือว่าอัปเดตมาไกลมากจริงๆนะตอนนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน และเมื่อต่อสู้ไปถึงระยะเวลาหนึ่งจีนอสก็ระเบิดพลังแบบสุดขีด น่าจะเป็นโหมดสุดท้ายของจีนอสที่ระเบิดพลังแบบเต็มที่ ความสามารถของจีนอสมันน่ากลัวเอามากๆพลังและขีดจำกัดของจีนอสมันสุดจริงๆครับในภาพนี้ ด้วยโหมดพลังสุดขีดของจีนอสทำให้สามารถจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกรได้ถึง2ตัวพร้อมกัน ความสามารถของจีนอสมันสุดจัดประหลัดบอก จีนอสสามารถเล่นงานและจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกร2ตัวที่เป็นไซบอร์กไปแล้ว เหลือไซบอร์กอีก1ตัวที่จีนอสยังไม่สามารถจัดการได้ และมันก็อัปเดตพลังของตัวเองเพื่อจะต่อต้านต่อสู้กับจีนอสร่างกายของมันใหญ่โตขึ้น และดูท่าทางของมันจะแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน และการต่อสู้อันดุเดือดอลังการงานสร้างระหว่างจีนอสกับไซบอร์กขนาดใหญ่มันก็เกิดขึ้น จีนอสมีความเร็วที่มากอย่างมหาศาลไซบอร์กขนาดใหญ่นั้นก็โจมตีอย่างไม่ลดละ และสุดท้ายจีนอสก็เสียแขนไปข้างหนึ่งแต่มันเป็นความจงใจของจีนอสเองที่ปล่อยแขนนั้นไปโจมตีไซบอร์กขนาดใหญ่นี้ และหลังจากนั้นตูมไซบอร์กถูกจีนอสระเบิดร่างไปแบบเละละเอียดเลยทีเดียว เมื่อจีนอสจัดการกับไซบอร์กภัยพิบัติระดับมังกรทั้ง3ตัวได้เรียบร้อยแล้ว จีนอสก็รีบมาดูอาการของดร.คุเซโนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อาการของดร.คุเซโนะณเวลานี้ใกล้เต็มทีแล้วที่จะสิ้นลมหายใจ เมื่อจีนอสมาถึงนอกจากจะเจอร่างของดร.คุเซโนะแล้วก็ยังเจอไซบอร์กที่อยู่ทางด้านนอกอีกถึง5ตัวพร้อมกันภัยพิบัติไม่ทราบได้ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า5ตัวนี้ภัยพิบัติระดับมังกร ดูท่าทางของจีนอสจะเป็นกังวลมาก ภัยพิบัติถ้าหากเป็นระดับมังกรถึง5ตัวพร้อมกันจีนอสคงไม่รอดแน่ แต่สถานการณ์ที่กำลังจะเริ่มจะเลวร้ายมันก็กลับดีขึ้นเมื่อบุคคลคนหนึ่งโผล่ออกมา นั่นคือไซตามะ หลังจากนั้นไซตามะก็เดินผ่านจีนอสไป และเดินตรงไปยังเหล่าไซบอร์กทั้ง5ตัว น่าจะเป็นระดับมังกร5ตัวครับและแล้วพวกมันก็เริ่มการโจมตีใส่ไซตามะแบบเต็มที่เต็มกำลัง แต่ก็ดูเหมือนว่าไซตามะไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เดินผ่านพวกมันก็ตายแล้ว แค่ไซตามะเดินผ่านพวกมันก็เอาชีวิตไม่รอดแล้ว เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับตัวบั๊กหลังจากที่ไซตามะเดินผ่านและจัดการโอ้ไม่รู้จะพูดยังไง หลังจากที่ไซตามะเดินผ่านพวกมันจนทำให้พวกมันนั้นตาย เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วจีนอสก็ไปดูอาการของดร.คุเซโนะดูท่าทางดร.คุเซโนะจะไม่ไหวแล้ว บาดเจ็บสาหัสเหลือเกิน ตรงนี้มีบทสนทนากันครับ ถ้าหากภาษาอังกฤษมาแล้วเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังอีกรอบหนึ่งในฉบับตัวเต็มครับผม ดูเหมือนว่ามันจะมีบทสนทนาที่สำคัญไปถึงตอนหน้าด้วยเช่นเดียวกันครับ และเป็นตัวของไซตามะเองที่ไปอุ้มร่างของดร.คุเซโนะเอาไว้ ดูเหมือนว่าจีนอสจะไม่กล้าไปอุ้มร่างของดร.คุเซโนะเพราะว่าคนที่ตัวเองรักเอามากๆกำลังจะสิ้นใจนั่นเองครับ ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ เพราะว่ากำลังเสียใจเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นจีนอสก็พูดคุยกับดรคุเซโนะดรคุเซโนะอาจจะล่ำลาอะไรบางอย่างครับ ตรงนี้ก็ต้องรอฉบับตัวเต็มกันนะครับ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยล่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเต็มกันว่าบทสนทนามีอะไรกันบ้าง และไซตามะก็อุ้มดรคุเซโนะออกไปจากจีนอสและหลังจากนั้นเราก็จะเห็นภาพของตู้ตู้หนึ่งครับ และไม่นานหลังจากนั้นประตูนั้นมันก็เปิดออก และร่างของคนที่ออกมานั้น นั่นก็คือจีนอสอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งร่างกายของจีนอสมันกลับสู่สภาพปกติเรียบร้อยแล้ว และเมื่อจีนอสกลับสู่สภาพปกติก็ได้มาเจอกับอาจารย์ไซตามะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จีนอสคงอยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้ คงจะไปบุกรังของเหล่าไซบอร์กแทนที่จะรอให้พวกมันมาหาตัวเอง โดยอาจจะต้องพึ่งความสามารถของอาจารย์ไซตามะในการจัดการเรื่องทั้งหมด หลังจากนั้นภาพได้ตัดไปที่เมืองความวุ่นวายที่เมืองณตอนนี้ก็ไม่แตกต่างกันเลย การโจมตีหลายระลอกของเหล่าไซบอร์กนั้นมันเกิดขึ้น และเหล่าฮีโร่ก็พยายามรับมือมันอยู่ กลุ่มฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นสมาคมฮีโร่เอง หรือสมาคมนีโอฮีโร่ก็รับมือมันอยู่อย่างหนักหน่วง ดูสถานการณ์แล้วจะยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเหล่าไซบอร์กมันมีจำนวนมากเหลือเกินณเวลานี้ ยากที่จะต่อกรแล้ว ตูม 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 สงครามสุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของเหล่าไซบอร์กมันเกิดขึ้นแล้ว และแล้วเรื่องราวในตอนนี้มันก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ ในตอนต่อไปวันพันแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 142 จะเป็นอย่างไร จะดุเดือดเผ็ดมันสักแค่ไหน รอติดตามชมในตอนต่อไปด้วยนะครับ ผมเนี่ยตื่นเต้นรอตอนต่อไปไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ดูจนถึงตอนนี้แสดงว่าเพื่อนๆนั้นดูจบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และตัวเต็มจะมาในไม่นานนี้ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ กับตอนนี้ ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรก็พิมพ์คำว่าบวกก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ถือว่ายาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆ วันนี้สวัสดีครับ รักทุกคนจริงๆนะ